สวัสดีค่ะ ป่าน Juli Baker นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า1วันป่านจะทำอะไรบ้าง อันนี้เป็นบ้านของป่านค่ะเดี๋ยวตามเข้ามาเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบว่าโซนห้องนั่งเล่นที่บ้านค่ะ จริงๆก็อยู่กับคุณยายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ ห้องทำงานป่านจะอยู่ชั้น2เชิญค่ะ คุณแม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้เนาะ
อันนี้ก็เป็นห้องทำงานของป่านนะคะ จริงๆป่านอะทำ2ชั้นก็คือชั้น2กับชั้น5ชั้น2ก็จะเป็นแบบนั่งเล่นแล้วก็แบบเก็บพวกของสะสมเราอะไรเงี้ยพาไปห้องนี้แล้วกันค่ะ เวลาป่านทำงานก็จะมาจบที่คอมพิวเตอร์นี้แล้วก็จะแบบมีของในสต็อกอะไรเงี้ยค่ะก็จะเก็บไว้ในห้องนี้อันนี้ก็เป็นที่นอนได้ด้วยทำงานแล้วมันดึกก็จะนอนที่นี่บ้างอันนี้เป็นมุมที่ป่านอะสะสม snow globe อะค่ะแบบเวลาไปเที่ยวที่ต่างๆแล้วเราก็จะแบบชอบซื้อกลับมา
อืม
มีชิ้นไหนที่ชอบที่สุดไหมคะ
มันชอบหนังสือเจ้าชายน้อยค่ะคือเพิ่งมาสะสมไม่นานมากค่ะแต่ว่าก็รู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นมุมนี้ มีคุณพ่อปั้นให้ตอนวันเกิด
เป็นศิลปินเหมือนกันไหมคะ
<laughs> ก็เป็นนะคือถ้าเกิดว่าไม่ได้วัดอาชีพที่ได้เงินไหมอะไรเงี้ยปั่นว่าพ่อกับแม่ก็เป็นศิลปินแหละแต่แค่ว่ารายได้หลักเขาก็มาจากทางอื่นอะไรเงี้ยนี่เป็นหนังไทยที่ชอบมหานคร
วันไหนเอ็งได้ทำงานที่กรุงเทพ ระวังนะไอ้ป๊อตเอ็งจะมีหางงอกออกมาจากก้น
<laughs> เราว่าเป็นแบบเหมือน Wes Anderson นิดๆของเมืองไทยอ่ะอันนี้เป็นโซนแผ่นเสียงค่ะเหมือนเป็นการอวดของที่มีเหมือนกันเนาะ <laughs> อันนี้อัลบั้มใหม่ The Stroke ไพเราะมากๆเป็นที่สุดของปีนี้ อ๋อชอบวงนี้ Belle and Sebastian เดี๋ยวเปิดให้ฟังเลย
อย่างนี้ก็มีเต้นบ้างนะครับอยู่คนเดียว
เต้นค่ะไม่เต้นให้ดูนะคะเขิน
แล้วปกติพี่ป่านอยู่บ้านทำอะไร
ช่วงนี้ก็ทำงานเพราะช่วงนี้งานยุ่งค่ะแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่างก็ยังวาดรูปอยู่ถ้าว่างจริงเราชอบไปเที่ยวแต่ว่าปีนี้มันก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเท่าไหร่ก็เลยแบบแต่งบ้านเยอะหน่อย
อืม
ขอเชิญค่ะ พ่อคะขอถ่ายห้องพ่อหน่อยนะ นี่คือสิ่งแวดล้อมที่ป่านเติบโตมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นพ่อแนะนำนิดหน่อย
อันนี้เป็นชิ้นส่วนที่ไปเก็บมาจากที่บ้านของ The Beatles แต่ละคนที่ลิเวอร์พูลครับ
อื
ตอนไป
ม
พ่อเขาก็สนใจเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเมืองเลยค่ะรูปปั้นที่พ่อสะสมอะไรเงี้ย
บ้าน The Beatles
อวดเหมือนกันเลยเมื่อกี้ก็อวดแผ่นเสียงไป
อวดไปแล้วขี้อวดเลย
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าห้องที่ป่านเอาไว้ให้ลูกค้ามาดูงาน แล้วก็เวลาป่าน paint งานชิ้นใหญ่ก็จะ paint ที่ห้องนี้ อันนี้เพิ่งวาดปีนี้ค่ะ ชื่อว่าบ้านทรายทอง
ทำไมพี่ป่านถึงชอบสไตล์งานแบบนี้
เราโตมาในสภาพแวดล้อมแบบประมาณนั้น มันก็ชอบแบบนี้ตั้งแต่เด็กนะ พ่อแม่เราโตมาในยุค 70s แล้วก็คนยุคนั้นจะแบบฟรีแบบชอบสีสันลวดลายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราคงแบบซึมซับมาโดยไม่รู้ตัว ขายนะคะ <laughs> สามารถ
เอาละ
DM มาขอดูแคตตาล็อกแล้วก็ price list ได้นะคะ เราว่าพ่อแม่เราเลี้ยงเราในแบบที่ปล่อยให้เราเป็นเราแล้วก็ support เราไปในด้านที่เราเลือกแบบบางทีเราอาจจะเลือกสิ่งที่ผิดอะแต่ว่าเขาก็จะแบบยอมให้เราเลือกสิ่งนั้นเพื่อให้เราเรียนรู้อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเรา appreciate ตรงนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็น privilege ของเรานิดนึงอะที่เราได้โตมาในครอบครัวที่อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินขนาดนั้นแล้วก็ยังได้พ่อแม่ที่ support ในสิ่งที่ตัวเองได้เรียนอีกหลายๆความสำเร็จที่เราได้มาเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นที่การเริ่มที่ตัวเราอย่างเดียวมันก็เป็นที่แบบครอบครัวด้วยแล้วก็แบบความ privilege ตรงนี้ด้วย อยู่ที่พารากอนนะคะไปกินข้าวที่ครัวดอกไม้ขาว
ปกติมาช้อปปิ้งบ่อยปะคะ
เลิกช้อปปิ้งมาประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ
เราคุยกันยาวๆบนโต๊ะอาหารแล้วก็เรื่องนี้ ก็เมื่อกี้น้องเพลงถามว่า ป่านชอบช้อปปิ้งไหม
ใช่
ก็ชอบแต่งตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าป่านเลิกแบบช้อปปิ้งซื้อของใหม่มาประมาณปีหนึ่งแล้ว เพิ่งมาตระหนักได้ถึงเรื่องเสื้อผ้าว่าแบบตอนเนี้ยเหมือนเรา over consume เราบริโภคมากไปอะเราเวลาการผลิตเสื้อผ้าทำลายแบบทรัพยากรโลกเยอะแค่ไหน เรารู้สึกว่าที่มันมีตอนเนี้ยมันมากพอสำหรับมนุษย์ทั้งโลกแล้วอะเพจ Fashion Revolution นะคะเขาก็จะแบบแชร์บทความเกี่ยวกับอะไรแบบนี้เยอะ แล้วเรายิ่งรู้เราจะยิ่งแบบซื้อไม่ลงเลยอะค่ะ เร็วมาก โอเคค่ะ ก็งานที่เราจะไป วันนี้นะคะ ก็เป็นงานของ ICRC จัด ICRC ก็คือเป็น International Red Cross อะค่ะ เป็นงานประกวดชื่อคอนเซปต์ว่ามนุษยธรรมของคุณคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือให้คนส่งงานมาประกวดโดยที่วาดรูปจากคอนเซปต์มนุษยธรรม ซึ่งป่านอ่ะก็ไปเป็นกรรมการให้เขาด้วย เอางานมาแสดงในงานนี้ด้วยพี่โอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเข้าไปดูงานข้างในไหมเดี๋ยวเล่างานให้ฟัง เขาให้โจทย์คือ humanity ค่ะ เราก็เลยแบบเหมือนกับอยากวาดงานให้แบบมันมีความเป็นแบบมนุษย์มากที่สุด เราก็เลยวาดคนโดยที่แบบเขาร่างกายเปลือยเปล่า ถ้าเรามองข้ามเรื่องของเพศ ประเทศหรือว่าศาสนาอะไรอย่างนี้ได้ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาไปร้านโปสเตอร์หนังที่เราชอบไป ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหนังคลาสสิกนะคะ มีพี่เจ้าของร้าน
พี่ติครับสวัสดีครับ
ที่ รูปที่ติดในห้องป่านอะซื้อมาจากร้านพี่ติสองอัน
ก็ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ
ที่ไหน
มีของให้ดูเยอะแล้วร้านใหญ่ขึ้นเยอะ สมัยก่อนร้านเล็กมาได้ทีละคน
ใช่เข้าได้ทีละคนเป็นแถวตรงงี้ ถ้าเกิดอยากได้อันไหนอะแบบว่าเดินเข้ามาถามพี่เขาได้ บางทีมันไม่อยู่ในร้านแต่ว่าพี่เขาหาให้ได้
เขาบอกแล้วว่าร้านเราขายดี เคยมาแล้วอด
เชื่อแล้ว โอเคค่ะไว้มาค่ะพี่สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปกินไอติมที่ BACC แล้วกัน
เอาใหม่
ทำไงดีนะ
วันนี้วันอะไร
วันจันทร์จ้ะ ลืมอ่ะ ไปกินไอติมที่ BACC แล้วกันเนาะ เป็นบ่อยมาก ก็เดี๋ยวเราจะไปกินไอติมกันที่สยามดิสแล้วกัน Snowy Coconut
ทำไมถึงมาตกที่ไอติม
ชอบจบที่ไอติมในแต่ละวัน เป็นการให้รางวัลตัวเอง สวัสดีค่ะ
ฝากผลงานก่อน
เดือนหน้านะคะ มกราจะมีแสดงงานที่ญี่ปุ่นค่ะ ที่ Spiral Gallery ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าคือป่านอะเริ่มวาดรูปเพราะว่าเดวิดฮอกเน่เป็นศิลปินที่ชอบมาก ที่ป่านแสดงอะเป็นที่ที่เดวิดฮอกเน่เคยแสดง ก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นเป็นพิเศษที่แบบเหมือนเราได้ใกล้ชิดพ่อแห่งวงการศิลปะของเราอะไรแล้วก็ฝากติดตามงานอื่นผ่านทาง Instagram julibakerandsummer ค่ะ วันนี้ก็หมด1วันของป่านแล้วนะคะ เป็น1วันที่ได้ทำอะไรสนุกสนุกได้กินของอร่อย แล้วก็ดีใจที่ได้มารู้จักกับทีม ATM Spray นะคะ ก็สนุกมากค่ะงั้นป่านขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่สวัสดีค่ะ อันนี้เรากลับจริงเลยนะ
โอเค
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย